สังเกตได้ว่าเดี๋ยวนี้คนอายุน้อยป่วยเป็นมะเร็งเจอระยะที่ท้ายด้วยนะมันเกิดอะไรขึ้นนะ สวัสดีครับวันนี้มาคุยกันเรื่อง มะเร็ง สาเหตุการเกิดอะไรทำให้เกิดมะเร็ง หมอบอกตลอดว่าการที่ร่างกายคุณอักเสบนี่แหละทำให้เกิดมะเร็ง ร่างกายอักเสบจากอะไรกินนอนขับถ่ายที่ไม่ดีพฤติกรรมซ้ำๆที่ไม่ดีโดยเฉพาะ เราจะสังเกตได้ว่าเดี๋ยวนี้คนอายุน้อยป่วยเป็นมะเร็งเจอระยะที่ท้ายด้วยนะไม่ใช่ว่าเจอระยะแรกด้วยมันเกิดอะไรขึ้นนะ การที่คุณนอนผิดเวลานี่แหละตัวดีเลยทำให้ร่างกายคุณอักเสบ หมอบอกตลอดว่าเบาหวานความดัน เอ็น ซี ดี ทุกอย่างรวมไปถึงมะเร็งรวมไปถึงโรคอ้วนมันเกิดจากสาเหตุเดียวกันคือร่างกายคุณอักเสบเพราะฉะนั้นถ้ารักษาการอักเสบของร่างกายได้ เอ็น ซี ดี มันก็จะดีขึ้นรวมไปถึงมะเร็งโอกาสที่จะเกิดก็น้อยด้วยเจอบ่อยเลยที่ว่าอายุน้อยดูแลตัวเองดีกินดีนอนดีขับถ่ายดีออกกำลังกายดีตรวจสุขภาพทุกปีพอมาปีนี้ตรวจเจอระยะสี่ผ่านไปสามเดือนตุยเลยมันเกิดอะไรขึ้น ก็อย่างที่บอกครับมะเร็งไม่เลือกเพศไม่เลือกวัยไม่เลือกชนชั้นอาชีพฐานะทุกคนมีสิทธิ์เป็นได้หมดนะครับเพราะฉะนั้น ทำภูมิตัวเองให้แข็งแรงคือคำตอบ ถามว่าที่ Kloss Clinic เราทำอะไร ในการรักษามะเร็งก็เริ่มตั้งแต่ ปรับเรื่องการกินให้คุณ ปรับเรื่องการนอนการใช้ชีวิตพฤติกรรมอะไรที่ทำให้ร่างกายคุณอักเสบคุณก็ต้องปรับ แล้วก็รวมไปถึงการดริปวิตามินเพื่อลดการอักเสบของร่างกาย มีทุกสูตรให้นะครับ ซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกัน ต้องเข้ามาปรึกษาเป็นรายๆไป หรือเราจะเน้นในด้านของ immunotherapy ก็คือการเพิ่มภูมิ ให้ร่างกายเรานั่นเองภูมิคุ้มกันที่ดี นอกจากทำให้โรคที่คุณเป็นดีขึ้นแล้วร่างกายคุณแข็งแรงขึ้น เอ็น ซี ดี ทุกอย่างก็ทำให้หายได้ หมอบอกตลอดเบาหวานความดันเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้ยาด้วยซ้ำไปแค่คุณปรับเรื่องการกินการนอนการขับถ่ายให้ดีเนี่ยโรคพวกนี้มันดีขึ้นได้แน่นอนโดยเฉพาะไขมันในเลือดสูงเนี่ยง่าย แค่ปรับลดข้าวแป้งน้ำตาลลงลดของทอดลงแค่นั้นเองไขมันคอเลสเตอรอลไม่ได้ชั่วร้ายนะ เพราะอะไรคอเลสเตอรอลเป็นส่วนประกอบของผนังเซลล์ของฮอร์โมนของสมองสมองเราคือก้อนไขมันเลยนะเพราะฉะนั้นการที่คุณไปกินยาลดไขมันเนี่ยผลร้ายมันมากกว่าผลดีนะแทนที่คุณจะเลือกกินยาคุณเลือกการปรับเรื่องการกิน ดีกว่าไหม การกินการนอนการขับถ่ายที่ดีไม่ต้องใช้ยาด้วยซ้ำไปพวกนี้ปรับเรื่องการกินก่อนเลย และถ้ามันไม่ไหวจริงๆปรับก็แล้วเต็มที่แล้วมันไม่ลงอ่าค่อยมาเลือกใช้ยา หรือไปใช้กลุ่มสารพวกลดการอักเสบของร่างกายก็ได้เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องกินยาเสมอไปพวกพวกนั้นรวมไปถึงมะเร็งด้วยหมอไม่ไม่ได้ต่อต้านนะว่าเฮ้ยเป็นมะเร็งแล้วต้องผ่าตัดคีโมฉายแสงอะไรก็ว่าไปตาม step แน่นอนหมอบอกตลอดว่าถ้าเป็นระยะหนึ่ง สอง สามต้นๆเนี่ยโอกาสหายเยอะเยอะมากๆเจอเร็วรักษาเร็วหายเร็ว แต่ถ้าเป็นระยะสี่ไปแล้วเนี่ยเขาเรียกว่า เราจะไม่พูดกันแล้วว่ารักษาหายเพียงแต่เราจะพูดว่า จะทำยังไงให้คนไข้อยู่ได้นานที่สุดโดยมีความทุกข์ทรมานน้อยที่สุด มีความสุขกับการใช้ชีวิตมากที่สุดลดผลข้างเคียงของการรักษาอันนั้นคือเป้าหมายสำหรับมะเร็งระยะสี่หรือมะเร็งอะไรก็ตามที่มันกลับมาเป็นอีกดื้อคีโมผ่าตัดไม่ได้ใช้แสงไม่ได้อะไรพวกนี้นะครับเราก็จะเป็นลักษณะของการรักษาแบบประคับประคองนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าทำให้คนไข้อยู่กับโรค แล้วก็อยู่กับปัจจุบันโดยไม่เจ็บปวดไม่ทรมานไม่มีอาการข้างเคียงของโรคหรือของยาที่ใช้นะก็คือทำให้ภูมิคุ้มกันคุณดีขึ้นนี่แหละ พอร่างกายคุณดีขึ้นมันก็จะทำให้โรคคุณสงบลง คุณก็อยู่ได้นานก็แค่นั้นเองง่ายๆส่วนวิธีการรายละเอียดมันต้องมาคุยกันเป็นรายๆไป นะครับ อยากให้ทุกคนสุขภาพดีครับถ้าสนใจหรือมีข้อ ซักถามมีปัญหาอะไรก็ปรึกษาเราได้ทางช่องทางทุกช่องทางนะครับ Kloss Clinic ครับ